สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็น ชูชีพนะครับ จะเป็นชูชีพนะไม่ใช่เสื้อชูชีพนะครับ แต่เป็นชูชีพข้อมือครับ ของ อะไรเนี่ย heyong นะครับ ของ heyong ซึ่งบริษัทผลิตในประเทศจีนนั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณภาพดีมากๆ แล้วก็ ราคาถูกนะครับ ตัวนี้ เป็นข้อมือครับ นาฬิกาไม่ใช่นาฬิกาดิ ถ้านาฬิกาจะบอกเวลา แต่นี่ก็คือเป็นชูชีพ เลยนะฮะ จะเป็นถุงลมนั่นเองนะครับ ที่จะอยู่ที่ข้อมือของเรา เวลาเล่นน้ำเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็ สามารถช่วยชีวิตได้นะครับ มาดูกันว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการใช้งานด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องข้างนอกนะฮะ นี่ภาษาจีนมาเลยฮะ นี่ แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะครับ นี่ฮะ รูปลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การใช้งานนะฮะ ก็จะเป็นลูกบอล ถุงลมอย่างนี้ครับ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่ามันทำงานยังไง ระบบการทำงานเป็นยังไงนะครับ มาดูข้างใน ปึ๊บ นี่ก็จะมีคู่มือมา หนึ่งเล่มนะครับ ภาษาจีนมาก่อนอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ภาษาอังกฤษ นี่นะครับ ก็จะมีข้อมือตรงนี้หนึ่งชุดนะครับ วิธีใช้ก็คือดึงปุ๊บ แล้วก็จะเป็นถุงลมนะครับ พยุงตัวเราขึ้นมานั่นเอง มีเข็มทิศบอกด้วย แล้วก็มีเวลา มีนกหวีดให้ด้วยนะครับสำหรับฉุกเฉิน นะฮะ ทีนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่า ข้างในนี่ครับก็จะมี ตัว สายข้อมือชุดนี้แหละ 1 ชุดนะครับ นี่ งานดีเลยล่ะครับ งานดีงานสวยนะครับ นี่มีเข็มทิศ แล้วก็ ตรงนี้แหละครับ สำคัญเลยนะฮะ ตรงนี้ก็คือ ถุงลมนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ก็จะถูกพับเก็บอยู่ตรงนี้ ม้วนไว้อย่างนี้นะฮะ สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ ใช้ได้เรื่อยๆ ใช้ได้ จนกว่าถุงลมจะแตก ถุงลมจะรั่ว ถุงลมจะพังไปเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ก็จะม้วนเก็บไว้ตรงนี้ พร้อมกับนกหวีด ปี๊ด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 เนี่ยตรงนี้นะฮะ เผื่อบางทีเราตะโกนแล้วไม่มีใครได้ยินก็ใช้นกหวีดเป่านี่แหละครับ อันนี้ก็เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบกีฬาทางน้ำนะครับ ทีนี้มาดูว่าวิธีการใช้งาน มันจะทำงานกันยังไง นอกจากตรงนี้แล้ว สายรัดข้อมือแล้ว เรามีแก๊สนะครับ CO2 หรือนี่เป็นแก๊สออกซิเจนแถมไปให้ ในกล่องนะครับ แกะยากนิดนึง สองอัน นะครับ นี่เป็นแบบนี้ วิธีการทำงาน อย่างนี้เลยครับ ตรงนี้นะฮะ จะมีข้อต่อตรงนี้ให้เราหมุนนะครับ หมุนเสร็จปุ๊บ ก็เอาตัวแก๊สนี่นะครับ ยัดเข้าไป แล้วก็ปิด ปึ๊บ พอปิดเสร็จ แล้วก็ใส่ข้อมือนะครับทีนี้ นะฮะ ใส่ข้อมือไปว่ายน้ำไปเล่น surfboard ไปอะไรอย่างงี้ใส่ข้อมือไป ติดไปอย่างงี้ ซึ่งน้ำหนักไม่ได้หนักนะครับ เบาๆนะฮะ ก็เล่นน้ำเล่นอะไรไป ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ กระบวนการทำงานของมันก็คือ ให้เรากดดึงตรงนี้ครับ ดึงนะฮะไม่ใช่กด พอดึงตรงนี้จุด ตัวเข็มที่อยู่ข้างในเนี่ยนะฮะจะไปเจาะ ถังแก๊สตัวนี้ นี่นะครับ จะไปเจาะถังแก๊สตัวนี้ เอาความดันนะครับ ส่งมาตามท่อตรงนี้ ปึ๊บเข้ามาเติมลมนะครับ เข้ามาเติมลมตรงนี้ฟูบตรงนี้ก็จะพองออกนะฮะ นี่เรามีภาพให้ดูด้วยนี่นะครับ มันก็จะพองออกขนาดแบบนี้เลย ใหญ่แบบนี้นะฮะ แล้วมันก็จะถ้าเราจมน้ำอยู่มันก็จะช่วยดึงแขนเราขึ้นไปได้นะฮะ ช่วยดึงพยุงตัวเราได้ สามารถช่วยชีวิตเราได้นะครับ อันนี้ก็มีสินค้า แบบนี้ อุปกรณ์ในกล่องหนึ่งกล่องก็จะมีเท่านี้แหละฮะ เดี๋ยวไปดูว่าวิธีการใช้งานเขาเอาไปเล่นน้ำกันจริงๆ มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ